สวัสดีครับทุกท่านครับ อยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่ ตรงข้ามหรือว่าเยื้องๆกับไปรษณีย์ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาซิม ข้าวแกงนะครับ ข้าวแกงเจ๊แหม่มเพิ่นว่าอ้าวสวัสดีครับแม่ค้า มีอะไรทานบ้างครับวันนี้
มีกับข้าวหลายอย่าง
โอ้มีหลายอย่างแม่ค้าขายทุกวันไหม
ขายหยุดวันเสาร์ค่ะ
อ๋อหยุดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่หยุด
ค่ะวันอาทิตย์จะเป็นแบบว่าถ้ามีธุระ
แล้วแม่ค้า อ๋อแล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ประมาณหนึ่งโมงค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึงกี่โมงนะ
ก็ ประมาณ
หรือว่าของหมดก็เลิก
ประมาณทุ่มสองทุ่มค่ะ
โอ้ก็เย็นเลยนี่เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณหนึ่งทุ่มเนาะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมเอาราดข้าวข้าวราดแกงนี่จานละเท่าไหร่ครับถ้าราดอย่างเดียวหนึ่งอย่างนี่เท่าไหร่
จะเป็นสี่สิบจานละสี่สิบค่ะได้สองอย่าง
อ๋อสี่สิบบาทใส่ได้สองอย่าง
ค่ะ
ถ้าจะเอาหนึ่งอย่างก็สี่สิบเหมือนกันใช่ไหม อืมอ่ะผมเอาหนึ่งอย่างก็แล้วกันเอาตัวนี้นี่อะไรนะอันนี้
ถั่วงอกใช่ไหมคะ
อ่าผัดถั่วงอกหนึ่งเอาหนึ่งอย่างก็พอนะครับโอเคอ้าวเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับทีนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับข้าวแกงเจ๊แหม่มใช่ไหมครับชื่อร้านข้าวแกงเจ๊แหม่มเนาะ อ่าร้านข้าวแกงเจ๊แหม่มนะครับ อยู่เยื้องๆกับไปรษณีย์นะครับมองเห็นไปรษณีย์อยู่ตรงโน้นนะครับอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะครับอ่าที่อะไรนะครับ เอ็น ที บอร์ดแบนด์ไปรษณีย์นะครับแต่ว่าเอาเป็นเยื้องๆไปรษณีย์นะครับร้านจะอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับทีนี้ นี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันทีนี้นี่ ผัดถั่วงอกนะครับคุณผู้ชมใส่เต้าหู้นะครับน่าทานทีเดียวนะครับ ร้านข้าวแกงเจ๊แหม่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พิกัดร้านก็จะอยู่ถนน อ่าเขาเรียกถนนอะไรนะครับนี่ข้างหน้าเนี่ยถนนอะไรอ่าถนนเทพานะครับคุณผู้ชมพิกัดร้านอยู่ถนนเทพาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเยื้องๆกับไปรษณีย์นะครับ อ้าวโหน่าทานมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองทานดูนะครับทีนี้ อ่ะทีนี้เราจะมาชิมกันนะครับคุณผู้ชมครับมาลองดูซิเป็นยังไงบ้างรสชาติ อ่ะ อืมอืม ก็ถือว่ารสชาติดีนะครับคุณผู้ชมครับ รสชาติดีแล้วก็อร่อยครับ อืม เยี่ยมครับคุณผู้ชมครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับที่ร้านข้าวแกงเจ๊แหม่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ